แย่แล้วแย่แล้วเฮ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โหตกใจตกใจแม่งเอ้ยโอ้โห โอ้โหเชี่ยงยังโหดอ่ะ
SAIJAI STUDIO มีสติกเกอร์ไลน์แล้ว บอกเลยใช้แล้วคุยไม่เงียบแน่นอน มาพร้อมกับท่าทางน่ารักกวนๆ ใช้ได้ทุกวัน เพียงค้นหาน้องใส่ใจมาแล้ว ซื้อได้แล้วที่ LINE Store วันนี้
สวัสดีครับทุกคนผมใส่ใจนะครับมาอยู่กันในเกม Roblox ใน map ที่ชื่อว่า 99 คืนในอาร์กติกนะครับ ปกติจะเป็นอะไรปกติจะเป็น 99 คืนในป่าใช่ปะ แต่วันนี้ผมจะมาเอาชีวิตรอดใน 99 คืนในอาร์กติกกัน อยู่บนภูเขาน้ำแข็งเลย <laughs> เฮ้ยไปด้วยเอาไม่ทันนี่เฮ้ยสวย เฮ้ยมาแล้วว่ะ โหมีอากาศหนาวด้วยอ่ะ เฮ้ยสวย ปกติจะเป็นอะไรนะปกติจะเป็นกวางใช่ปะแต่นี่เหมือนว่าจะมียติไล่เราแทน <laughs> โอเค มันแตกต่างจาก99คืนไหมอ่ะปกติอ่ะ ไอ้99คืนผมก็ไม่เคยเล่นนะ ช่วยเพื่อนช่วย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 กันช่วยกัน โอเค มันกินยังไงนะโอเค <laughs> ไม่เคยเล่นเลยไม่รู้เลยอะเกมแนวนี้ ครั้งแรก โอ้ย มาดิ จิ้งจอกปะ แผนที่เอ้ยเราทำแผนที่ก่อน จะได้เห็นว่าเพื่อนอยู่ไหนในแมปด้วย เอ้ยตัวอะไรอ่ะ หนูเหรอ <laughs> โอเค ต้องเอาไปนี่ก่อนใช่ไหม หรือมันได้เลยวะแป๊บนึง อ๋อโอเค ได้ละ ไม่ตอนคืนแล้วอ่ะ มันจะมีนี่มา เฮ้ย โอ้โห เยติมันนะเฮ้ย ชื่อตัวเบลเลอร์เลยเอาเปล่าเอ้ย <laughs> ไม่เอาไม่เอาไม่เอา โอ้โห ไอ้99คือมันเป็นอะไรนะมันเป็นกวางปะ แต่ในอาร์กติกแม่งเป็นเยติเลยเหรอ เอาไงดีเพื่อน เฮ้ยเหี้ยไฟจะหมด เฮ้ยเพื่อนไฟจะหมด เอาของให้ วันที่1แล้วโอเค เพื่อนไฟจะหมดเพื่อน เฮ้ยมันก็ไม่ไปไหนวะยืนอยู่เนี้ย เดี๋ยวเพื่อนวางตายเพื่อนวางตาย เอาหมาป่าไล่เอาช่วยครับช่วย นี่แน่ โอเคเดี๋ยวไปทำไอ้นี่ก่อน ชึบโอเค ฮะ โอ้โหเหมือนกันเลยนี่หว่าช่วยเด็กเหมือนกันเลยนี่ <laughs> โอเคโอเค นี้ไฟฉาย ใช้น็อต ทำเตียงนอนได้เหรอเฮ้ยลองทำดิ มันเพิ่มช่องกระเป๋าไงวะ หรือว่ามันต้องไอ้นี่ ไปหาปะ เดี๋ยวเราไปหาของดีกว่า มีหมาป่าด้วย เฮ้ยมีเพนกวินด้วยอ่ะ <laughs> เฮ้ยหมาป่าไล่ตามกู โอเครอดแหละ อะไรเนี่ย อะไรเข้ามาไม่ได้หรอก หนึ่งอันโอเค สองอันเฮ้ยมีกล่อง มีอะไรอ่ะ เฮ้ยโอ้โหมันเข้ามาไงเนี่ย เชี่ยหมาป่าเฮ้ย ตีมาดิตีตี มาดิ โอ้โห มันเข้ามาไงวะน่ะเป่าเต็มอีก ตกใจหมดเลยแม่งเข้ามาข้างหลังกู Iron Axe เฮ้ย ได้ขวานเหล็กว่ะโอเคดีนะ ตีได้ไหมเนี่ย โอเค ยังดีที่มันตีเราเบานะไอ้พวกเนี้ย ดูน้องดิน้องชื่อสนิม สนิมสนิม เอ๊ะ เสียงอะไรวะ เฮ้ยเพื่อน โอ้โหโอ้โหเหี้ย เฮ้ย โอ้โห3 วันแล้วโอเค เฮ้ยเราไปหากระเป๋าเพิ่มดีกว่า ไฟฉายหาจากไหนวะ ไอ้บนประปาทุย ประภาคารปะ ไฟฉายอะ ไฟเอ้ยนี่คืออะไรอะ ว้าว เฮ้ยมีเหล็ก นี่ไงกล่อง โอ้มันมีนี่ด้วยอะแบบว่า หนาวตายได้อะ ไม้กระบอง โอเค เอาไปเลยเพื่อนเอาไปเลย มีบ้านเอสกิโมด้วย บ้านเอสกิโม มีกล่องอีกแล้ว มีอะไรอ่ะ ชึบ เหมือนเดิม เฮ้ยนั่นอะไรอ่ะ ฮะ เฮ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โห คนป่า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  ซวยแล้วกู หึ นี่คืออะไรอ่ะอุ๊ย อุ๊ย กล่องสมบัติ โอเคของดีๆหน่อยนะขอของดีๆหน่อยนะ เช็ดเข้ได้หอกว่ะ เฮ้ยของดีอ่ะ มียาด้วย First Aid หรือว่าอันนี้ที่นี่มันเป็นที่เด็กมันอยู่วะ นี่คืออะไรอ่ะ กระสุนปืน เดี๋ยวของมาให้เพื่อนดีกว่า เหี้ยสวยแล้วมืดแล้ว แย่แล้วแย่แล้วเฮ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โหตกใจตกใจแม่งเอ้ยโอ้โห โอ้โหเชี่ยงยังโหดอ่ะ มีอาหารปะจะตายอ่ะ กินเลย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  <laughs> โอเคมีอะไรมั่งอ่ะ อะไรอะไรมันจำเป็นบ้างวะใน99คืนอ่ะ ผมไม่เคยเล่นเลยเว้ยทุกคน คอมเมนต์บอกหน่อยดิอะไรอะไรมันสำคัญบ้างอ่ะ ไม่รู้เลย เช้าแล้วโอเคเดี๋ยวตอนเช้าเนี่ยผมจะไปหาไฟฉายก่อนแล้วกัน เฮ้ยนี่อะไรอ่ะ อุ้ย มาดิ เอาเปล่ามาดิ ตาย <laughs> ยี่โคตรแรงอ่ะ หอกโคตรแรงอ่ะ นี่กล่องสีฟ้าด้วย มีอะไรวะ ฮอตโคเฮ้ย มันยังไม่เจอนี่เลยวะ ผมอยากได้ไฟฉายอ่ะหาที่ไหนวะ เอาไว้ป้องกันตัวเนี่ยจริงๆอ่ะเออ <laughs> เฮ้ย อย่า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  เดี๋ยวค่อยมาเอาก็ได้โอเค เฮ้ยหมาป่าอย่านะอย่านะอย่านะ ใช้10 อัน15มีอาหารไหมอ่ะ เฮ้ย อันนี้เดินตามเราเว้ยทุกคนตัวอะไรน่ารักว่ะ มานี่มานี่มานี่อ้าว ขออาหารหน่อยนะ มาดิ ตี ตี ไม่ได้กินกดผิดเดี๋ยวกู อ่า ไอเยติมันสู้ได้ป่าวะ นี่เป็นไรอ่ะ เพื่อนตายเหรอ มันมีนี่อยู่ First Aid นี่ไง โอเค เดี๋ยวไปช่วยเพื่อนแล้วกัน อ้าวเพื่อนฟื้นแล้ว โถ่เอ้ยโอเคไม่เป็นไรอยู่ตัวเองดีกว่า คือจุดประสงค์ของ99อ่ะคือมันทำอะไรวะทุกคน ผมไม่เคยเล่นเลยนะเว้ย หมายว่าอยู่รอดไปยาวๆจนกว่าจะตายป่ะใช่ป่ะ ผมไม่เคยเล่นเลยอ่ะ มีอะไรอ่ะ ปิดตู้ก็ไม่ได้ นี่เหรอวะ อุ้ย เฮ้ยกล่องน้ำเงิน มีปืนปะมีปืนปะ เชนมันชุดเกาะ เกาะเหล็กว่ะ 5 คน เพื่อนออกเป็นคนเหรอวะ อ่า โอ้ยสุดยอดเพื่อน นี่แหละช่วยกันช่วยกัน อ๋ออะไรอ่ะ นี่ไงไฟฉาย ไปเจอแล้วไฟฉายเจอแล้ว เชี่ยมืดแล้ว มันบอกว่าไงนะคืนนี้จะมีคนป่าบุกเหรอ ไปช่วยดิครับไปช่วยดิ มาช่วยแล้วครับอุ้ย เยติว่ะ <laughs> มาช่วยแล้วเพื่อน ไล่แม่งเลย มาดิเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอุ้ยตกใจตกใจโอ้โห ไอ้เชี่ยกระโดดโคตรสูงอะ สะดุ้งเลยเมื่อกี้แม่ง ยังมีปืนใช้อ่ะ มันมีหรือเปล่าเหรอแบบเนี้ยเฮ้ยต้องมีดิมันมีกระสุนปืนอ่ะ เฮ้ยนี่อะไรอ่ะ กระสุนสไนว่ะ เฮ้ยไอ้เหี้ยหมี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 ยักษ์หมียักษ์ <chuckles> หมีขาวหมีขาว แมวน้ำช่วยด้วยแมวน้ำ แมวน้ำช่วยด้วย <chuckles> ยิงวิ่งคนเร็วอ่ะ แย่ละแย่ละแย่ละ โอ้โหยี่ดูดิ แย่ละแย่ละแย่ละ โอเค กลับมาแล้วโอเค ไปโดนกูโดนโดนกูโดนนี่ โอเค โอ้โหยัดเข้ อะไรวะเนี่ย ใส่เข้าไปเลย คนป่ามาอีกแล้ว ไหนวะคนป่ากอบลิน ไล่ไปก่อนได้ปะ ไปเลย โอเคไล่ไปแล้ว อะไรเนี่ย ตรงไหนเพื่อน เดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วย ชึบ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  อัปเกรดเลยโชว์ โอเคได้ของมาเยอะเลย โอเคทุกคน ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับใครเจอกันคลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะและกดซับให้ด้วย โอเคไปแล้วสวัสดีครับ อ้าวลูกเจี๊ยบ แอะ เอ้ยลูกเจี๊ยบว่ะ สวัสดี ไปดีกว่าไปดีกว่าไปดีกว่า ตรงนี้สวยว่ะน่าทำบ้านนะตรงเนี้ย ในบ้านตรงกลางอ่ะ